สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้เจริญที่มากไปด้วยปัญญาทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เช้าวันนี้ก็ มารีวิวเอลิสจังนะก็เป็น จาก collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ก็มาด้วยกันกับ รูเรียสนะโอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวธาตุไฟที่แบบว่า จะบอกว่าดีก็ ก็ดีแหละ <laughs> ก็ประมาณนั้นโอเคเราจะมาดูค่า status ต่างๆของน้องเอลิสกันนะครับผม โอเคไปดูกันเลยก็ค่าพลังโจมตีนะ max ก็ล้านสามนะ ค่าพลังชีวิตก็ห้าล้านสี่นะครับโอเคประมาณนั้นความเร็วในการโจมตีนะครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับแต่ระยะการโจมตีน้องเขาแบบโอ้โหเอาหน้าไปแนบเขาเลยอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้นเองนะครับผมโอเคก็มีอัตราการใช้ skill ที่สามสิบลบ skill สามสิบนะแม่นยำทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะการ skill ไม่มีก็ cooldown ranger ปกตินะครับ หกจุดห้า นะ ultra สี่จุดห้า ค่าและธาตุก็ใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นเอง โอเคสำหรับน้องเอริส skill ที่หนึ่งนะก็ อ่าเป็นการอ่าการโจมตีทะลุอมตะนะครับทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็เคลื่อนที่ไปแนวหลังนะ ดูจาก skill แล้วอมองตรงๆบอกผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่ดีมากเลยครับแต่ น้องเขาจะตีไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่จาก จากประสบการณ์ที่เคยเล่นมานะอืมเอาเป็นว่าผมจะอิงประสบการณ์ที่ผมเล่นแล้วกัน เพราะว่าส่วนมากอ่ายังไงล่ะ น้องเขาจะแบบตีแม่นเฉพาะแพ้ทางธาตุหรืออย่างเช่นธาตุเดียวกันอย่างนี้น้องก็ตีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะแบบ ก็ไม่เหมือนไอ้พวกดัตหรือท่านท่านพ่อนะอดัมที่แบบ stun โดนทุกธาตุ อะไรประมาณนั้นนะโอเคแต่น้องก็ต้องยังไงล่ะต้องใช้เกียร์เสริมเข้าไปอีกอย่างเช่นเกียร์ง้าวนะครับเกียร์ง้าวที่แบบว่าเพิ่มอ่า ทำให้ skill เราโดนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคประมาณนั้นเลยโอเค skill ที่สองก็ buff โจมตีกระจายนะตีกระจายแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แล้วก็ buff กลุ่มก็เหมือนกันนะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ความสามารถในเปอร์เหมือนกับรูเดียสนะก็หยุดการเปิดตัวห้าวินะประมาณนั้นเลย โอเค cooldown น้องก็น่าจะห้าวิหรือเจ็ดวิน่าจะเจ็ดวินะครับ skill ที่หนึ่ง skill ที่สองก็เก้าวินะประมาณนั้นเลย เกียร์ผมก็ใส่เป็นเกียร์ประมาณนี้อันนี้ก็ อ่า จาก collabo ของน้องนะก็เป็นหอก แล้วก็อันนี้จากอ่า Goblin Slayer นะ อันนี้มาเอาลด cooldown อ่า skill น้องลดลง เผื่อเวลาอ่ายังไงล่ะผลักเรื่อยๆ ผมจะเน้นผลักเรื่อยๆเอานะครับ แบบไม่เอาเป็นประมาณว่าอ่า ผลักที่แบบติดเลย ผมจะผลักเรื่อยๆผลักเรื่อยๆจนกว่ามันจะติดโอเคอารมณ์ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวผมจะไปลองกันที่ stage หลักดีกว่านะครับว่าอ่า skill น้องเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ ใส่เกียร์ลด cooldown ไปก็ skill น้องจะเหลือ cooldown เท่าไหร่ skill เร็วขึ้นประมาณไหนนะครับโอเค มาเริ่มกันเลย เอ่อผมมองว่าน้องก็ยังเก่งอยู่นะในความสามารถ hyper นะเพราะว่า ตัวน้องจริงๆแล้วเขาแบบจะยืนกลุ่มหน้าทำให้เวลาโดน skill พวก damage ธาตุน้ำมันยังไงล่ะมันมันตายในทีเดียวเลยโอเค skill น้องก็ประมาณนี้ แล้วก็ผลักอีกครั้งนะโอเค ก็ skill เร็วขึ้นนะก็ตีปุ๊บแล้วก็ผลักเลยเนี่ยผมก็ชอบนะ มันต้องอ่ามียังไงล่ะตัว support น้องเซตนิดนึงนะถ้าไม่มีตัว support น้องก็อาจจะทำให้เรา เล่นยากดีไม่ดีอาจจะ ได้เปรียบอยู่ดีก็เสียเปรียบไปอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าการผลักศัตรูไปแนวหลังเหมือนกับทำให้ศัตรูไป รับอมตะจากเพื่อนที่ปล่อยออกมาทำให้เขาไปตั้งหลักได้และทำให้เราเสียเปรียบในบางจังหวะนะ โอเคประมาณนั้นเลย มาผลักไปเรื่อยๆผลักไปเรื่อยๆ น้องก็ความสามารถน้องมันก็ครบเครื่องนะแต่ <laughs> ตามที่บอกมันไม่ได้ติดแบบ โดนแบบอ่ายังไงล่ะ ไอ้พวกดัตไอ้พวกอ่าอดัมอย่างเงี้ยมันไม่ได้ติดกันแบบโอ้โหทุกธาตุขนาดนั้นนะน้องจะติดเฉพาะแพ้ทางธาตุ แล้วก็ธาตุเดียวกันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะประมาณนั้นเลย โอเคเดี๋ยวไปดู พี วีพีกันดีกว่า
โอเคครับ
ก็มาตี พี วี พี กันดีกว่านะครับผมแต่ พี วี พี ใน ไอ ดี นี้มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินซะเหลือเกินนะ มิฉะนั้นก็คงจะแบบ ทำให้เห็นความสามารถของเอลิสจัง แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะไม่ได้นะโอเค แต่ผมคิดว่าก็ในลีกประมาณสักเพชรก็ยังมีคนใช้น้องร่วมกับเจ้าลูเดียสอยู่นะ ก็เป็นทาง combo หยุดห้าวินะ ก็ถือว่ามันก็เป็นตัว combo ที่โกงอยู่ดีนะสำหรับหยุดห้าวิ ถ้าเป็นหยุดห้าวิพ่วงด้วยการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วย ผมบอกเลยว่าก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีเล่นได้ยากมากขึ้นนะโดยเฉพาะเป็นเกมตั้งรับที่แบบโอ้โหก็มีช่วงหนึ่งที่ออกมาใหม่ๆก็ป่วนกันซะมากเลยนะสำหรับหยุดห้าวินะ ซึ่งเวลาไปดวลหนึ่งหนึ่งกับน้องเนี่ย เราอาจจะแพ้ได้เลยนะยิ่งน้องปล่อยตัวมามากเท่าไหร่ก็ <laughs> ก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตกันเอาไปปะทะกันหนึ่งหนึ่งนะแต่ทุกวันนี้ก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าความสามารถมันก็จะว่าไงดีมันก็ ก็โกงขึ้นเหรอ จะเอาเป็นว่าปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนขึ้นดีกว่านะก็เปลี่ยนไปตาม ตัวเกมแล้วกัน <laughs> โอเคประมาณนั้น แต่ตอนนั้นผมก็ยังจะทำมาอะไรนะอดัมแล้วก็เมเรลรัตในการ วี เอส กันนะ แต่ผมคิดว่า สู้กันออกมาผลก็คงจะไม่ได้ต่างหรอกมั้ง อันนี้ในความคิดของผมเท่านั้นเองนะ ก็ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะ ว่าตัวไหนเก่งกว่ากัน โดยความรู้สึกผมก็ตอนนั้นก็บอกไปในคลิปหมดแล้วนะจ๊ะ โอเค ก็ไปหาดูในช่องได้นะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าน้องก็ยัง stun ติดดีนะครับในลีกล่างๆ แต่ถ้าขึ้นไปลีกทองหนึ่งหรือว่าเพชรสาม เราจะเห็นได้ว่าน้องจะ stun โดนไม่แบบไม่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 โกงนะ อันนี้ผมติดเกียร์น้ำเต้าน้องก็จะแบบรัวๆก็เห็นได้ว่ามันโกงนะ แต่เอาตรงๆถ้าผลักไปไม่ติด มันก็ไม่โกงนะ <laughs> โอเค ถ้าผลักไม่ติดก็เฉยๆ damage ก็ไม่โดน stun ก็ไม่โดน ผลักก็ไม่หักนะ ทะลุก็ไม่ทะลุ พลาดก็พลาดไปเลย ก็คงจะอย่างนั้นนะครับ โอเค เอารีวิวไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจในการปั้นแล้วกันนะ แต่สำหรับผมก็ปั้นได้นะ เพราะมาใช้ความสามารถ hyper ก็พอแล้ว อย่างอื่นก็คงจะไม่ได้ใช้มาก อันนี้ก็เป็นแค่ของแถมแล้วกันนะสำหรับ skill ของน้องนะ โอเค ถ้ามันติดดีในช่วงนึงก็โอ้ก็โกงนะ โอเค นะโอ้ รู้สึกว่าไดวิชี่น่าจะโกงในลีกล่างๆซะมากกว่านะ ถ้าใครยิ่งปั้นตัว reset อย่างอาริสทิกินะ reset คู่กับ ดาวิชี่ในช่วงนึงก็ทำให้โทรศัพท์โอ้โหค้างได้เลย <laughs> ก็เป็นในยุคยุคหนึ่งนะ โอเคครับ โอเค มาตีกันทีมสุดท้ายนะ โอเค ทีมนี้แล้วกัน อืม เซนลี่ตัวใหม่นะ สำหรับผมก็ตามที่บอกไปแล้วก็เฉยๆนะ ไม่ได้มี skill วือวาอะไร โอ้เพราะว่า skill มันกักตามที่บอกนะครับ โอเคมา โอเค เดือนหน้าผมเตรียมพร้อมแล้วล่ะ แค่ลุ้นแค่ว่าเป็น collabo อะไร ถ้า collabo แบบยังไงล่ะ ที่ผมไม่ชอบผมก็คงจะไม่เปิดแล้วมั้ง แต่ถ้าตัว Ranger ถ้าตัว Ranger เก่งสักอย่างก็คงน่าจะเปิดอยู่ดีนะ โอเค แต่ถ้า collabo ไม่ดังไม่ชอบ และ Ranger ไม่เก่งด้วย อันนี้ผมก็คงจะแบบ อ่า ไม่เปิดนะ ก็คงจะดองไปอีกเดือนถัดไปเลยนะ ก็เล่นแบบสายฟรีนะครับ โอเค ผมคิดว่าคลิปนี้ผมก็คงจะเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ โอเค สำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับ